สวัสดีครับผมช่างเสียงเลี้ยงปลานะครับวันนี้ก็มาอัปเดตให้ดูนะครับว่าปลาที่ผมเลี้ยงไว้ที่บ้านเนี่ยตอนนี้มีอะไรบ้างนะครับก็เริ่มจากตู้แรกกันเลยตู้นี้จริงๆเพิ่งเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนจาก48นิ้วมาเป็น60ลึก24สูง15นิ้วนะครับ ก็ เคยสัญญากับตัวปลามังกรไว้ว่าถ้าสมมติว่ามีรายได้ที่ดีจะเปลี่ยนให้เขาก็ ถึงโอกาสเปลี่ยนให้เลยนะครับก็เซตนี้ก็จะเป็นตู้2ชั้นนะครับ ซึ่งตู้บนเนี่ยก็จะมีปลามังกรนะครับตัวนี้ได้มาจากอโรวาน่ามอลนะครับเป็นปลาประมูลมา ตอนแรกก็หางเขาแตกนะครับแล้วก็ก่อนมาก็คือพี่ต้องนะครับอโรวาน่ามอลก็จัดการศัลยกรรมให้ตอนนี้ก็กลับมาปกติแล้วนะครับก็มีโดดชนคานมีไม่ได้โดดชนคานนะโดดชน ฝาตู้บ้างอะไรบ้างก็มีเกล็ดหลุดบ้างอะไรบ้างนะครับก็อยู่กับเต่าไฟริเวอร์นะครับ เขาสองคนนี้มาด้วยกันนะครับซึ่งตอนแรกจริงๆอ่ะคือไม่ได้ตั้งใจจะมีเขาหรอก แต่พอดีว่าตอนนั้นคือได้ตู้มาจากแม่พอดีตู้48นิ้วนะครับก็เลยว่าหาอะไรเลี้ยงดีแล้วก็ไปเจอเขาก็เลยบอกว่า ไปประมูลมาตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะได้นะครับก็ได้เขามาอยู่ด้วยนะครับก็มี L001 อยู่ด้วยตัวหนึ่ง นะครับตอนแรกอยู่ตู้24นะครับเล็กๆนะครับส่วนอีกใบหนึ่งเนี่ยคือเมื่อก่อนเนี่ยปลาในตู้เนี่ย นะครับเขาเคยอยู่ที่บ่อมาก่อน นะครับแล้วตอนนี้ก็คือยุบบ่อทิ้งไปเพราะว่าบ่อเนี่ยฝนสาดค่อนข้างบ่อย แล้วก็มีปัญหาป่วยมีปัญหาตายบ้างอะไรบ้างก็เลยว่ายุบบ่อคว่ำบ่อไปดีกว่านะครับแล้วก็พอดีได้ตู้เป็นตู้2ชั้นมาก็เลยเอาเขามาอยู่นี่นะครับ สมาชิกในตู้นี้นะครับก็จะมีตะเพียนแพลตินัมนะครับเทวดา short body นะครับอินซิเนตนี่คือเพิ่งย้ายมาจากตู้บนเพราะว่าโดน ลูกพี่นะครับซัดมาแล้วก็มีแรดแดงอินโดนะครับเพิ่งได้มามีกระโฮเพิ่งได้มาครับ จริงๆตู้นี้เคยเป็นตู้ที่เลี้ยงเต่าญี่ปุ่นของลูกสาวนะครับแล้วเต่าญี่ปุ่นก็ตุยไปก่อนนะครับผมก็เลยเติมน้ำให้เต็มนะครับแล้วก็เอา อนูเบียสกับเฟิร์นรากดำมาเลี้ยงไว้นิดหน่อยนะครับ แล้วก็เมื่อก่อนนี้ตู้นี้จะเป็นเลี้ยงปลาเสือสุมาตรานะครับแล้วผมเอาออกไปแล้วก็เลยเอา มี แอมเบอร์นะครับแล้วก็คาร์ดินัลแพลตินัมนะครับมาใส่แทนซึ่งคาร์ดินัลแพลตินัมเนี่ยจริงๆก็คือย้ายมาจากตู้ปลาตู้ข้างล่างอะไรที่มีเตต้าเยอะๆนะครับแล้วก็แยกเข้ามาก็เลยจะมีติดตัวที่เป็นธรรมดามาเหมือนกันเพราะว่า ตอนแยกเนี่ย มัน จับยากนะครับแล้วก็มันทำให้เรามองไม่ออกว่าตัวไหนมันเป็นแพลตินัมมั่งเพราะว่าตอนเอาน้ำออกนะเขาซีดสีก็เลยเหมือนกัน โอเค ตู้นี้นะครับ ก็เป็นตู้ที่ผมค่อนข้างจะวุ่นวายด้วยที่สุด เพราะว่าช่วงนี้เพิ่มปลาเรื่อยเลยตู้นี้นะครับ ก็เป็นตู้ 48 20 24 นะครับ เมื่อก่อนเลี้ยงปลามังกร นะเมื่อปีแล้วก็ปลามังกรจากไปก็ เพิ่งมาปรับปรุงตู้ใหม่นะครับ ตอนแรกก็เลี้ยงแต่ปลาเทวดา นะครับ ปลาเทวดา ปลาแพะนะครับ ปลาแรมนะครับ ตู้นี้ แล้วก็มีความคิดว่าอยากจะลองเลี้ยงปอมปาดัวดู ตอนแรกก็ใช้คำว่าลองนะครับ แล้วก็ศึกษามานาน เพราะว่าเขาเป็นปลาที่เซนซิทีฟประมาณหนึ่งนะครับ ตอนแรกก็ซื้อมาลอง2ตัวนะครับ เป็นเฮเคลนะครับ2ตัว ไปไปมามานะครับ เพิ่มมาเยอะขนาดนี้ได้ไงก็ไม่รู้นะครับ ตอนนี้ก็ปอมปาดัวเต็มตู้เลย นะครับ เต็มจริงๆนะครับ แล้วก็ มีหลาย รูปแบบนะครับ ก็เลี้ยง wild caught บ้างนะครับ ก็ซื้อ CKB นะครับ Pigeon Blood นะครับ มีหลายอย่างนะครับ ก็ มีไปเรื่อยนะครับ แล้วก็ดูแนวโน้มแล้วก็มีมาอีกเรื่อยๆ ไม่รู้จะ เพิ่มตู้หรือว่าจะยังไงต่อแล้วเหมือนกันนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็นะครับ ก็กำลังลองเลี้ยงนะครับ ก็ไม่เรียกว่าลองแล้วแหละ ก็ก้าวมาเลี้ยงสู่ประตูปอมปาดัวเต็มตัว แล้วนะครับ ซึ่งพวกปลาแพะปลาอะไรก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ซื้อปลาเล็บมือนางนะครับ มา3ตัว นะครับ เอามาไว้กินตะไคร่นะครับ ก็ยังมีเทวดาอยู่หลากหลายสายพันธุ์นะครับ ที่ผมเลี้ยงไว้ แล้วก็มีกระดี่ช็อตอยู่ตัวหนึ่งนะครับ เอาไว้กินฝ้า นะครับ ตัวนี้ก็ประมาณนี้ครับผม ตัวนี้ก็เป็นตู้ 48 นิ้วเหมือนกันนะครับ ตู้นี้ตั้งใจจะเลี้ยง ปลาเล็กนะครับ แต่ตอนนี้เริ่มจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงแล้วแหละ เพราะว่าปลาปอมปาดัวเยอะเหลือเกินนะครับ ตู้นี้อาจจะต้อง ย้ายปลาบางอย่างออก เพราะว่า ปอมปาดัวเขากินคาร์ดินัลนะครับ ก็เลยว่าเดี๋ยวอาจจะย้ายคาร์ดินัลออก นะครับ ไปใส่อยู่ด้วยกันทั้งหมดเลยนะครับ หลักๆตู้นี้ก็จะมีลามิโนสนะครับ มีคาร์ดินัล มีซิลขวานไทยนะครับ เพราะว่าผมชอบซิลข้างขวานไทยเป็นพิเศษนะครับ แล้วก็มีซิลม่วงนะครับ อยู่จำนวนหนึ่งนะครับ เป็น ปลาแรประมาณหนึ่งนะครับ เป็นปลาหายากประมาณหนึ่ง นะครับ แล้วก็ เพิ่งซื้อเล็บมือนางมาใส่ตู้นี้นะครับ เพราะว่าอยากตั้งใจจะขุนให้โตนะครับ แล้วก็เอาไปใส่รวมกับปลาเทวดานั่นแหละ เพราะว่าให้เขาช่วยกินตะไคร่นะครับ เพราะว่ามันมีตะไคร่ ขนเยอะนะครับ มีคองโกนะครับ มีคองโกแพลตินัมด้วยตู้นี้ มีคองโกแพลตินัม มีคองโกธรรมดาด้วยอยู่2ตัวนะครับ แล้วก็มีปลาแพะจำชื่อชนิดไม่ได้ แต่ตัวเบ้อเริ่มเลยอยู่ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็สมาชิกใหม่ล่าสุดนะครับ ซื้อปลาบอลลูนนะครับ เป็นคาลิโกะเอามาไว้กินฝ้า1ตัวนะครับ แต่ก็ไม่ค่อยกินฝ้าเท่าไหร่ นะครับ ประมาณนี้ ก็มาถึงพี่เบิ้มตัวสุดท้ายแล้วนะครับ ก็ตัวนี้นี่อยู่กับผมมา 6 ปีละเป็นตัวแรกที่ผมเริ่มกลับมาเลี้ยงปลาจากที่ไม่ได้เลี้ยงนานนะครับ เมื่อก่อนเขาก็อยู่กับ ปลาเต็มตู้แหละ ตอนนี้เหลืออินซิเนตนะครับ เพิ่งซื้อมาใส่เมื่อประมาณ 2-3 เดือนก่อนตัวเดียวนะครับ ก็อยู่ด้วยกันได้ดีนะครับ ก็ไม่ได้ฟัดกันอะไรนะครับ ก็อินซิเนตก็ช่วยทำความสะอาด ไอสิ่งที่พี่เบิ้มเขากินเหลือไว้นะครับ หลักๆปลามังกรผม 2 ตัว นะครับ ก็กินอาหารเม็ด ให้อาหารเม็ดอย่างเดียว แต่ตัวนี้เขากินฮิคารินะครับ ก็จบไปแล้วนะครับที่อัปเดตตู้ปลารอบบ้านนะครับ จริงๆก็ไม่รอบบ้านหรอกเพราะว่ามีที่ออฟฟิศด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ที่ผมเลี้ยงไว้ก็ น่าจะมีประมาณนี้แหละนะครับ ก็เป็น hobby หนึ่งนะครับที่ ใช้เวลาว่างนะครับ ในการดูแลพวกเขานะครับ ก็เป็นสิ่งที่ผมชอบกันมาตั้งแต่เด็กแล้วแหละในการเลี้ยงปลานะครับ ก็ ถ้าใครชอบปลานะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ